มาที่ Gotemba Outlet ครับ Premium Outlet Outlet ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเขตนี้ ตอนนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ ตอนนี้คณะเราลงมาแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นจุดจอดรถ parking พี สี่ นะครับ ซึ่งถ้าเป็นทัวร์มาจะต้องจอดที่ พี สี่ นะครับสำหรับ Gotemba Outlet นะครับก็จะมี แบ่งเป็นสองโซนนะครับโซน East กับโซน West นะครับ ซึ่ง พี สี่ นี่ก็จะอยู่ตรง โซน ทางทิศตะวันออกนะครับฝั่งนี้นะครับ ซึ่งลงมาตรงนี้จะมีห้องน้ำนะครับมีปัจจุบันนี้ก็มี Information Counter ด้วยนะครับบริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็จุดสำคัญเลย ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ จะมีช็อปพูม่านะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกลูกค้าถ้าเดินหงลงยังไงก็ มาได้เลยครับตรงนี้นะครับ พูม่าช็อป มีป้ายภาษาไทยด้วยนะครับป้ายภาษาไทยยินดีต้อนรับ อันนี้เจ้าหน้าที่จากหนึ่งหกแปดนะครับคุณจุ๋มนะครับมีอะไรติดต่อได้นะครับ ซื้อทัวร์ถูกทัวร์แพงทัวร์ฟรีก็มีครับผม แล้วก็อืม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับมา Gotemba Outlet เดี๋ยวก็จะเป็นคลิปที่ พาเดินแนะนำว่ามีร้านอะไรน่าสนใจน่าช้อปปิ้ง ภายใน Gotemba Outlet บ้างนะครับอันนี้พอเราลงมาจากรถนะครับ พี สี่ ก็จะเจอนี่เลยครับซาดิโอนะครับ ท่านไหนที่เป็นแฟนแฟนกันก็เชิญครับซาดิโอครับผม ครับอันนี้กระเป๋า แล้วก็ด้านหน้านะครับตรงนี้เป็น food court นะครับด้านในก็จำหน่าย อาหารเครื่องดื่มต่างๆมากมายนะครับเป็น food court ราคาไม่แพง มีอาหารต่างๆให้มากให้เลือกมากมายครับมีราเมงมีตอนนี้มีข้าวมันไก่ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ อากาศดีฮะ ไปตรงไหนก็เจอแต่ฟูจิครับวันนี้เราเห็นฟูจิอีกแล้วนะครับ
来，给你们俩照一个，站站站站。别往下低头啊！
นี่ครับฟรุต บลาซ่านะครับ ครับก็ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดนะครับ ที่แบ่งกันระหว่างฝั่ง East กับฝั่ง West นะครับก็จะมีสะพานเชื่อมนะครับ แล้วก็ สำคัญที่สุดเลยครับ เดินมาถึงตรงนี้ก็จะมีช็อปของไนกี้นะครับ ครับสำหรับที่เห็นนี่ครับเป็นแผนที่ของ gotemba Outlet นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ พี สี่ นะครับตรงนี้นะครับ พี สี่ เป็นที่จอดของรถบัสทัวร์ทั่วไปนะครับแล้วก็ลงเดินมาตรงนี้ตอนนี้เราหยุดจุดตรงนี้นะครับร้านไนกี้เพื่อเดินข้ามฝั่งสะพานนะครับข้ามไปฝั่งนู้นจะมีร้านโค้ชอยู่ตรงนี้นะครับก็อันนี้โดยช่วย โอเค อันนี้ก็ คร่าวๆ โอเค อันนี้ครับนางแบบครับ
มาหกคนเลยมา
นี่ครับเด็กๆนะครับชอบมากเลยเลโก้ครับเลโก้ เดินมาถึงสามแยกตรงนี้สังเกตง่ายๆนะครับจะมีเอ่อเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับ ถ้าเราเดินไปทางฝั่งด้านนู้นเวลาจะเดินกลับมาฝั่งนี้ก็เดินดูได้ มีชิงช้าสวรรค์นะครับอันนี้ท่านใดที่เป็นนักกอล์ฟชอบอุปกรณ์กอล์ฟนะครับผม นี่ก็แน่นอนครับโพโลครับผม อันนี้เครื่องครัวครับผมทีฟาว อันนี้ก็ยังมีฮะคอเรนะครับผม ท่านใดชื่นชอบนะครับเป็นแฟนคลับของกระเป๋าเดินทางซัมโซไนท์ครับ อาดิดาสนะครับผม นี่ครับ ดูครับว่ามีอะไรกันอะไรที่ไหนตรงไหนนะครับ ถ้ามีเขียนว่า tax free นะครับนั่นแสดงว่า ภาษีมูลค่าเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ลดจากทางร้านนะครับอันนี้ก็เป็น Adidas นะครับ พลาซ่า อันนี้ก็อุปกรณ์กันหนาวนะครับผม อันนี้ก็แน่นอนครับอุปกรณ์การหนาวที่มีชื่อเสียง ท่านใดที่ชอบชอบครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงครับ Bose ครับผม B O S E เซลล์ครับตอนนี้เซลล์ มันจะเป็นหูฟังลำโพง ระบบบลูทูธนะครับอันนี้ก็ Reebok ครับ ตรงข้ามก็จะเป็น Lacoste โอ้ตัวนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย น่าสนใจฮะ ก็มิกกี้เฮาส์ครับอยู่ตรง Lacoste ผลิตภัณฑ์ชั้นในวาโก้ จีช็อค แล้วก็ท่านใดสนใจกันดั้มนะครับบริษัทบันไดนะครับผม อยู่ต่อมาเลยของเด็กเล่น กับมิกกี้เฮาส์นะครับ แว่นตาโอกลี ลดเท่าไหร่เอ่ยวันนี้ ร้านอาหารพิซซ่านะครับ เนื้อย่าง สเต็กมีนะครับตรงนี้มาทานอาหารได้ อันนี้เราเดินเป็นวงกลมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดิน ไปจนถึงร้านพูม่านะครับแล้วก็ถึงจะ แยกไปดูระหว่างซอยๆว่ามันมีอะไรในซอยนะครับผม อันนี้ดันฮิล นะครับ แล้วก็ เอาเลทนะครับมีหลายที่แต่ที่ญี่ปุ่นที่มี พราด้าก็คงจะมีที่โกเทมเอาเลทนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ อเล็กซานเดอร์วานทอส แก้วสวารอฟสกี้ครับ อันนี้ร้านน้ำหอมนะครับ อันนี้ก็เป็นอิเซตันสโตร์นะครับขวามือ แล้วก็กางเกงยีนรีวายครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดินเป็นวงกลมตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ซื้อสองแถมหนึ่งเลยทุกอย่าง โคลัม รีวายก็มีโคลัมเบีย ร้านรองเท้านะครับหนัง ทิมเบอร์แลนด์นะครับ อุปกรณ์น้องหมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น cosmetic store แล้วก็รองเท้ายี่ห้อเลเก้านะครับผม ท่านหิวได้ท่านใดหิวนะครับด้านตรงนี้นะครับมีแมคโดนัลล์นะครับแมคโดนัลล์ครับ แมคโดนัลล์ ตรงนี้นะครับกี้เมื่อสักครู่เราเดินเป็นวงกลมวงนอกนะครับแล้วก็ที่เดินมาถึงทางทางสามแยก ก็ตรงนี้จะเป็นของโพโลใช่ไหมครับตรงนี้น้ำพุ แต่ว่าเราเดินเป็นวงกลมมาก่อนนะครับแต่ถ้าเรา เดินมาถึงตรงสามแยกนี้แล้วเลี้ยวขวาเข้ามานะครับก็จะเจอนี่เลยครับ ร้านแชมเปี้ยนนะครับแล้วก็ ดิสนีย์เอาเลท ครับ แล้วก็เดินนะครับมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง ร้านพูม่านะครับรองเท้าอุปกรณ์กีฬาสัญชาติอิตาลีนะครับผม ครับ ก็เป็นวงกลม มา บรรจบพอดีกับตรง จุดที่เราลง จากรถนะครับเป็น จุดจอดรถ พี สี่ นะครับ นะครับตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เลย นะครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ลงจากตรงนี้เดินมานะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับการช้อปปิ้ง gotemba Outlet โซนฝั่ง นี้นะครับ ก็คงจะโอเคนะครับ อันนี้นะครับจุดจอดรถนะครับ พี สี่ นะครับ เดินมาตรงนี้นะครับจนถึงร้านไนกี้นะครับ แล้วก็เดินข้ามสะพานไปนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของ West นะครับเพราะว่าตอนนี้ เราอยู่ของโซนของฝั่ง East นะครับที่เดินมาทั้งหมดทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ หนึ่งรอบใหญ่ที่ผมพาเดิน ก็คือเป็นฝั่ง East ทั้งหมดนะครับโดยจุด พี สี่ ที่เราลงรถตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เดินนะครับ แล้วเราอยู่นี่นะครับ พากันเดินมาถึงนี่นะครับ แล้วก็เดินตรงนี้ต้องทางสามแยกใช่ไหมครับแต่ว่าเราเดินมานี้ก่อนนะครับเป็นวงกลม นะครับเดินมา จนกระทั่งถึงตรงนี้นะครับทางสามแยกนะครับ แล้วเดินมานะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็คณะทัวร์ก็จะนั่งตรงตรงที่ พี สี่ นะครับ โอเคนะครับ คงคงได้รับความสะดวกนะครับ ในการเดินหาช็อปต่างๆใน gotemba Outlet ในโซนของ East Zone นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปกับฝั่ง West Zone นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับตามผมมานะครับจาก guidepoom คลิปนี้ฝั่ง East Zone โอเคก่อนนะครับ